รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รัตนะที่ประเสริฐสุดในพระพุทธศาสนาคือ พระรัตนตรัย หนึ่งในนั้นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปูชนียวัตถุมากมายถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระองค์ แต่พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุ เป็นปูชนียวัตถุเพียงสิ่งเดียวที่บังเกิดจากพระสรีระของพระพุทธองค์ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบำเพ็ญกุศลถวายสักการะ พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุสำคัญแห่งพระพุทธสรีระเบญจสันฐานอันได้แก่ พระมหาทันตธาตุพระเขี้ยวแก้วเบื้องล่างซ้าย พระมัทรุงคธาตุ พระหทัยธาตุ พระเกศาธาตุ พระโลหิตธาตุพร้อมด้วยพระอรหันตธาตุคือ พระธาตุของพระโมคคัลลา พระสารีบุตร และพระศิวลี ประดิษฐานเป็นการถาวรณศาลาพระราชศรัทธาวัดปทุมวนารามถนนพระราม 1เขตปทุมวันกรุงเทพ บูชาสิ่งที่ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด
ช่วง เจริญธรรมสัมมาปฏิบัติ โดยพระเทพวิมลญาณ ถาวรจิตถาวโร วัดปทุมวนาราม ราชวรวิหาร
ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ซึ่งไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง รายการอาหารกายอาหารใจ รายการเจริญธรรม รายการเส้นทางสายธรรม จงมีแก่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกหมู่เหล่า โดยทั่วกัน ซึ่งก็มีโอกาสได้เจอกัน ตามสถานีวิทยุ ทีวี อินเทอร์เน็ต ตามเจตนาของมูลนิธิศาลาพระราชทา มูลนิธิถาวร จิตตถาวโรมาลัย สมาคมเทิดทูนพระรัตนตรัย ชมรมรักษาและส่งเสริมพุทธศาสนา งานโครงการเมืองสหกรณ์เนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งก็มีเป้าหมายของการนำเสนอ รายการเจริญธรรม รายการเส้นทางสายธรรม และรายการอาหารกายอาหารใจอย่างต่อเนื่องและผูกกันไว้ เพราะมั่นใจว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกหมู่เหล่า มีความมั่นใจในการฟังอรรถฟังธรรม ว่าเป็นเส้นทางที่จะนำพาให้ข้อคิดสกิดใจ บนทางที่พระเจ้าตรัสไว้ ซึ่งก็มีหลักธรรมมากมายหลายประการ ก็พอที่จะนำมายกอธิบายขยายความ ดังที่ตัวอย่างที่นำเสนอสม่ำเสมอ ว่าในเรื่องของธรรม เป็นเรื่องของความจริงที่มีอยู่ ธรรมคือสิ่งที่มีอยู่ เราทุกคนต้องมั่นใจในเรื่องที่มีอยู่ ว่ามีความจริงเป็นเช่นเดียวกัน เปลี่ยนแปลงได้ทุกวัน ปรับไม่ง่ายต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น บังคับไม่ได้ต่อการจะไม่ให้เปลี่ยนแปลงได้เปลี่ยนแปลง เราทุกคนก็ต้องเจอคำว่าเปลี่ยนแปลงเหมือนกันทุกวัน ความเป็นธรรมอยู่ได้เพราะการเปลี่ยนแปลง ถ้าเรายอมรับการเปลี่ยนแปลง ธรรมทั้งปวงทั้งหลาย ก็จะเบ่งบานในใจของเราทุกคน หูได้ยินก็ยอมรับความจริง ตาได้ดูก็ยอมรับความจริง ใจรับรู้ก็ยอมรับความจริง ว่าความจริงคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ทุกยุคทุกสมัย ไม่มีอะไรที่ว่าคงไว้เช่นเดิม เพราะความเป็นธรรมชาติ มีความเป็นจริงโดยธรรมชาติ บางวันก็เย็น บางวันก็ร้อน บางวันก็ฝนตก บางวันก็อบอ้าว ความจริงก็คือความจริง ใจของเราถ้าได้รับการฝึกฝนอบรม ด้วยดีก็จะเป็นการปรับตัวปรับใจ ก็จะเป็นการปรับได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่เขินต่อการเปลี่ยนแปลงของทุกส่วน ก็ยอมรับได้เลยว่ามีความเป็นธรรมชาติอย่างนี้ มีความจริงเป็นอย่างนี้ เราทั้งหลายจึงประมาทไม่ได้ ประมาทไม่ได้เลย เพราะมีความเป็นไปได้กับเราทุกคน แข็งแรงก็กลายเป็นคนอ่อนแอ จำได้ก็กลายเป็นคนที่จำไม่ค่อยได้ อะไรต่ออะไรมันก็บอกว่ามีความจริง ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกับเราทุกคน บนทางเดินที่ไม่เก้อไม่เขิน บนทางเดินที่ไม่ประมาทของเราทุกวัน บนชีวิตแห่งความจริงของเราทุกวัน เราจึงมั่นใจในความดี เราจึงแน่ใจในความดี ในทางเดินที่เรามีต้องเดิน เราเดินในกรอบของเราที่มุ่งหวังตั้งใจกันไว้ ว่าเราต้องกรอบศีลห้าเคร่งครัด เราต้องกรอบศีลแปดตามโอกาสเคร่งครัด แม้มีขอบศีล10ศีล227เราก็มีความเคร่งครัดในกรอบในขอบของศีลของธรรม เมื่อเรามีขอบมีกรอบมีขอบของศีลของธรรม ความร่มเย็นเป็นสุขของเราก็จะเกิดขึ้น สังคมใดที่ไม่มีขอบมีกรอบมีเขตที่ชัดเจน สังคมนั้นจะไม่มีความสงบได้เลย เมื่อไม่มีความสงบ ความทุกข์ความวุ่นวายก็ตามมา ดังนั้นเราจึงตั้งกรอบตัวเองไว้ บนศีลห้า ศีลแปด ศีล10ศีล227เป็นหลักประกัน เส้นทางที่ถูกต้องดีงามและเหมาะสม คือมีศีลมีสัตย์มีแนวปฏิบัติเป็นเช่นเดียวกัน อย่างนั้น เราไม่ประมาทไว้ เพราะความเป็นไปได้มีอยู่กับทุกคน ความเป็นไปได้เกิดได้กับทุกคน ดูกฎเกณฑ์ของธรรมชาติก็ชัดอยู่ น้ำท่วม แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด อุบัติเหตุเพศภัยเกิดได้ทุกวี่ทุกวัน เรานั้นจึงตระหนักที่จะไม่ประมาทกับทุกสิ่งทุกอย่าง กายิลาเจกายิลาเทนัง ดันหาเมนังปรกเม ถ้าว่าเราทำอะไรได้ เราจงทำสิ่งนั้นให้จบให้สิ้น อย่าผัดวันประกันพรุ่ง มุ่งมั่นต่อความสำเร็จแห่งความตั้งใจของตนของตน บนพื้นฐานแห่งความดีงามของเราแต่ละคน จงอยู่บนพื้นฐานแห่งความไม่ประมาทกันไว้ ปมาโทมัจจุโนปทัง พังภาพหรือตายได้ทุกเวลาเพราะประมาท อัปปมาโทมัจจุโนปทัง ไม่พังไม่ภาพไม่ตายเพราะไม่ประมาท เราผู้ฉลาดจึงเตือนสอนเจ้าของทุกทุกวัน รอบวันจะต้องทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน รอบสัปดาห์ต้องมีหลักประกัน เดือนทั้งเดือนต้องมีงานเป็นหลักเป็นฐาน เป็นที่สุดปีทั้งปี ต้องครองตนด้วยกิจกรรมที่เป็นมรรคเป็นผล โดยแนวทางเดินของเราทุกๆคน ซึ่งก็มีความชัดเจนเป็นอย่างเดียวกัน ดูเหมือนว่าคนดีก็ทำดีได้ง่าย คนชั่วก็ทำชั่วได้ง่าย ใจคนชั่วทำดีนั้นยาก ใจคนดีทำชั่วนั้นลำบาก ดังนั้นความเป็นธรรม จงมีพื้นฐานแห่งความไม่ประมาทในจิตในใจของตน เราไม่ประมาทกันไว้ เราต้องทำทุกส่วนให้เรียบร้อย ก่อนที่เราจะจากกัน ซึ่งความจากก็ไม่แน่นอน เมื่อไรที่ไหน เราก็บอกว่าไม่แน่นอน แต่แน่นอนที่สุดตอนที่เรายังอยู่ เราจงทำทุกส่วนที่ต่อเนื่องกับเรา ให้สำเร็จจงได้ ไม่มีข้อต่อรองใดๆ เราจงทำสิ่งนั้น ให้สำเร็จจงได้ ประโยชน์ตนก็จะได้ ประโยชน์ส่วนใหญ่ก็จะดี เป็นการอยู่เพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก เป็นอยู่เพื่อความสุขร่วมกันในสังคม เป็นอยู่เพื่อความดีงามต่อกันและกัน ความผูกพันจึงมีพื้นฐานเดียวกัน คือความไม่ประมาทไว้ ฝากท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังรายการเจริญธรรม รายการเส้นทางสายธรรม รายการอาหารกายอาหารใจอย่างต่อเนื่องไม่หยุดไม่หย่อน ก็เตือนกันไว้ด้วยธรรมะคำสั่งสอน ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ให้เรามีพื้นฐานแห่งความไม่ประมาทไว้ ต่อติดด้วยความมีสัจจะ มนุษย์อย่างเราที่เกินกว่าคนเกินกว่าสัตว์ เพราะมีสัจจะเป็นเลิศ สัจจังเวอมตาวาจา ความจริงย่อมเปิดเผยกับเราทุกวัน ใครไม่รู้ตัวเราเองก็รู้แก่ใจ เราจงยอมรับความจริงที่มีอยู่กับเราทุกวัน ว่ามีความเป็นธรรมกับเราทุกคน ทุกอย่างมีความเปลี่ยนแปลงได้ทุกเรื่อง และเปลี่ยนแปลงในทุกเรื่อง ตั้งแต่ร่างกายเราก็เปลี่ยนแปลง ทุกส่วนของกายก็เปลี่ยนแปลง ต่อแม้จิตใจของเรายังมีผล แห่งการเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกัน ถ้าเราไม่มุ่งมั่นมีสัจจะในใจ เราก็จะแปรปรวนเปลี่ยนแปลงโดยไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์อะไรเลย แต่ถ้าเรามีสัจจะแล้ว เราจะเป็นผู้เลิศในชาติการเกิดเป็นคน ขอให้มีพื้นฐานแห่งความมีสัจจะ ซื่อสัตย์ต่อการเกิดของตน ซื่อสัตย์ต่อแผ่นดิน ซื่อสัตย์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซื่อสัตย์ต่อคนที่รักและนับถือของเรา เป็นที่สุดของความดีงาม เราจงมีความซื่อสัตย์ไว้ นัตถิโลเกละโหนามะ ไม่มีความลับสุดยอดพิเศษกับบุคคลใดใครผู้หนึ่ง มีความเที่ยงธรรม มีความยุติธรรมทุกคน ใครจะรู้ไม่รู้ ตัวเราเองก็รู้อยู่แก่ใจ ลักษณะที่เห็นชัด ร่างกายนี้เป็นรังของโรค ร่างกายนี้เป็นของผุพัง ร่างกายนี้บอกไม่ได้ห้ามไม่ฟัง มีฐานะคำว่าสิ้น คำว่าเสื่อม คำว่าทรง คำว่าสุด เหมือนกันทุกรูปทุกนาม เราอย่าชะล่าใจ เราจงยอมรับความจริง โดยความไม่ประมาทไว้ เพราะทุกคนก็มีสิทธิ์เท่ากัน เมื่อวานยังแข็งแรง วันนี้ก็กลับเป็นตลปัดคนละคน ความเปลี่ยนแปลงมีความเป็นไปได้ ความเปลี่ยนแปลงมีความเป็นไปได้ และมีความเป็นไปได้ทุกทุกคน ไม่มียกเว้น ไม่มียกไว้ ไม่เก้อไม่เขิน มีความจริงเป็นเช่นเดียวกัน เราจงมั่นใจในสัจธรรม ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว เราทุกคนมีสิทธิ์เท่ากัน และมีโอกาสเท่ากัน ต่างกรรมต่างวาระ ต่างวาระต่างเวลาเท่านั้น เราก็มีโอกาสเท่ากัน จงตั้งตนอยู่ด้วยในความไม่ประมาท บนความเข้าใจในสัจจะ ในโลกแห่งความจริง เราจงตั้งอยู่บนความขยัน อุทธาตาวินทเตทนัง คนขยันย่อมหาทรัพย์ได้ทุกที่ เมื่อขยันเราก็รักษามาตรฐานความขยันของตน เราอยู่ในโลกไม่ได้อยู่คนเดียว เราต้องบอกว่ามีเพื่อนดีมิตรดีสหายดี ทำอะไรก็สำเร็จ ทำอะไรก็สำเร็จ เพราะคำว่าเพื่อนดีมิตรดีสหายดี ทำอะไรก็สำเร็จทุกเรื่อง สำคัญยิ่งเราต้องบอกว่าคงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลาย ทำอะไรอย่างมีเป้าหมาย อย่างมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนลงไป เราตั้งเป้าตัวเองไว้ ว่าเราจะอยู่จุดไหนเราจะไปจุดใด เราจะต้องการอะไร เป็นเครื่องหมายแห่งความดีงามของเรา เราจงใช้ความขยันเป็นตัวตั้งแห่งความดีงามทั้งหลายทั้งปวง วิริเยนะทุกขมัจเจติ มนุษย์ที่มีความล่วงพ้น ล่วงทุกข์หรือพ้นทุกข์ได้ สำเร็จได้ทุกเรื่องเพราะมีความเพียรเป็นตัวตั้ง มนุษย์มนาอย่างเราถ้าต่างก็มีหลักธรรมครองใจ ถ้าเรามีความขยันแล้ว เราต้องมีฐานหลักแห่งความดีของชีวิต ใช้ความอดทนเป็นตัวตั้ง ขันติธีรัสสารังกาโร ความอดทนเป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์ ขันติตาโปตปัสสิโน ความอดทนเผาความชั่วให้ออกไปจากใจ นี่เป็นจุดเด่นของเราทุกทุกคน จงมั่นใจในธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว เพียงแต่เราน้อมเข้ามาสู่แนวปฏิบัติของเรา ให้มีหลักประกันด้วยธรรมะ ธรรมะจะทำให้เรามีหลักแห่งความมั่นคงของการเดินทางของชีวิต ขอให้เราใช้ธรรมะ ให้ได้มากที่สุดของเราแต่ละวัน อย่าเก้ออย่าเขินในการเดินทางใช้ธรรมะประกอบ อย่าคิดว่าจะเชยอย่าคิดว่าจะไม่ทันสมัย ถ้ามีหลักธรรมครองใจ ใจเราก็จะมีหลักประกันของการเดินทาง ชีวิตของเรายังมีโอกาส ชีวิตของเรายังมีความหวัง ชีวิตของเรายังมีความตั้งใจ ที่จะได้ดังที่เราตั้งใจมีอีกมากมายไกลกรอง มนุษย์อย่างเราอยู่ยังมีความหวัง หวังว่า เราจะมีโอกาส ในโอกาสที่เราควรได้กระทำในสิ่งที่ดีงาม ขอให้ตั้งความหวังไว้ ว่าเราจะเดินทางอย่างมั่นใจ เราจะเดินทางอย่างมีจุดเด่นของเรา บนพื้นฐานแห่งหลักธรรมคำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ นิมิตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา มนุษย์ที่มีคำว่ารู้คุณรู้บุญ มนุษย์นั้นจะมีความเป็นผู้เลิศ ในชาติการเกิดในโลกมนุษย์ รู้คุณแห่งแผ่นดิน รู้คุณแห่งสถาบันพระมหากษัตริย์ รู้บุญรู้คุณแห่งมารดาบิดาแห่งตนของตนเป็นหลัก เป็นที่สุดใครผู้ใดที่ไหนเมื่อไร มีบุญคุณต่อเรา เราก็อย่าลืมคำว่ากตัญญูกตเวทิตาในส่วนนั้นๆโอกาสเรามีจังหวะเราให้ ชีวิตที่ประเสริฐ เพราะเราเกิดมา ได้เดินตามธรรมะคำสั่งสอน ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว บนพื้นฐานเดียวกัน หนึ่งนั้น อนุเคราะห์ชาวบ้าน อนุเคราะห์ชาวบ้านด้วยกัน สองนั้นอนุเคราะห์ชาวโลก ตามโอกาสที่เราต้องได้กระทำ ตาของเราก็ยังดี หูของเราก็ยังดี ใจเราก็ต้องดีไว้ ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการอนุเคราะห์สงเคราะห์ส่งเสริมซึ่งกันและกัน บนกิจกรรมของบ้านเมืองของเราทุกคน พึงตั้งจิตเป็นบุญกุศล พึงตั้งใจเป็นศีลเป็นธรรม พึงจงใจที่จะประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้น บนทางเดินของเราทุกวัน บนชีวิตแห่งการอยู่ร่วมกัน เราจงตั้งมั่นในความดีงามของตน บนข้อปฏิบัติที่เรารู้รับผิดชอบ ว่าเราต้องรู้รับผิดชอบในสังคมเดียวกัน เราดูเขาดูเรา เรารู้เขารู้เรา เราจงเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนั้นๆอย่านิ่งดูดาย ตายังดีหูยังดี ใจยังมีสติปัญญายังพอมี จงใช้ชีวิตให้ก่อเกิดประโยชน์ตนและสังคมนั้นๆก็จะเป็นทางเดินที่สมบูรณ์เป็นที่สุดของเราทุกคน เราจึงมีกิจกรรมร่วมกันอย่างนี้ทุกทุกวัน เช้าสายบ่ายเย็นกลางวันและกลางคืน ต่างก็ต้องตื่นขึ้นมารับผิดชอบต่อพฤติกรรมของตนของตน บนข้อวัดปฏิบัติที่เราปลูกไว้ เรื่องปากท้อง เรื่องปากเรื่องท้อง เรื่องการศึกษา เรื่องจิตใจ เรื่องอนุรักษ์วัวควายและช้าง เรื่องการอยู่อย่างรู้รับผิดชอบ อนุรักษ์ป่าธรรมชาติให้ยังอยู่คู่กับสังคมพวกเรา จงเป็นคนอนุรักษ์ธรรมชาติ ชีวิตจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และมีความเป็นอยู่ที่ยาวไกล ถ้าเรารักความเป็นธรรมชาติ อายุของเราก็จะยืน จงคืนธรรมชาติให้กับแผ่นดิน จงพยายามรู้รับผิดชอบธรรมชาติของสังคม พยายามปรับตัวและปรับใจ ให้สอดคล้องต่อสังคมแห่งความดีงาม ว่าสังคมของเรานั้น มีประเพณีปฏิบัติ ว่าด้วยวันโกนวันพระ ว่าด้วยวันหยุดประเพณีปฏิบัติ เรามีแนวปฏิบัติจงรู้รับผิดชอบด้วยกัน เราอย่านิ่งดูดาย เราอย่าเอาหูไปนาอย่าเอาตาไปไร่ สนใจสังคมแห่งความดีงามร่วมกัน จงเป็นส่วนหนึ่งแห่งความดีงามของสังคมนั้นๆเราพื้นฐานของธรรม ต้องแน่ต้องนิ่งเสมอ บนหลักการที่พระพุทธเจ้าวางไว้ หนึ่งต้องมีสัจจะ ซื่อสัตย์ต่อตนและคนที่รัก สองเราต้องข่มใจ สามเราต้องทนได้เสมอ สี่เราต้องความดีงามต้องคงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลาย บนฐานแห่งความเป็นนักเสียสละ ชีวิตของเราก็จะสร้างความยุติธรรมให้กับการเกิดของตนของตน เชื่อว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง รายการเจริญธรรม รายการอาหารกายอาหารใจ ได้ปฏิบัติหน้าที่แห่งตนของตนอย่างนี้ต่อเนื่องมาสม่ำเสมออยู่แล้ว จึงมาเสริมกำลังใจ จึงมาเติมกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน เชื่อว่าคนขยันก็ยังขยัน คนขยันก็ยังขยันอยู่นั่นเอง คนดีก็ยังรักษามาตรฐานความดีของตนอยู่นั่นเอง แม้แต่คนชั่วก็ยังรักษามาตรฐานความชั่วของตนอยู่นั่นเอง นี่เป็นเรื่องที่ต้องรู้แก่ใจ เส้นทางของชีวิต เป็นเส้นทางที่เรามีสิทธิ์จะเลือกทางเดินของตนของตน ขอให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง รายการเจริญธรรม รายการอาหารกายอาหารใจ และรายการเส้นทางสายธรรม จงนำไปสู่การพิจารณา ต่อการก้าวไปของชีวิตแห่งเราทุกๆวัน และทุกๆคน จงรู้และจงรับผิดชอบพฤติกรรมของตน โดยทางเดินของเราที่ผูกกันไว้ เป็นเรื่องของคำว่าให้โอกาสซึ่งกันและกัน ให้อภัยซึ่งกันและกัน เห็นใจและเข้าใจในความผิดพลาดซึ่งกันและกัน อะไรพอหยวนได้เราก็หยวน อะไรพอให้อภัยได้เราก็จงให้อภัยกัน ความดีงามแห่งตนของตน ก็จะเกิดจะมีขึ้นในทุกท่านทุกคน เอเตนะสัจวัชเชนะ ด้วยการกล่าวคำจริงคำสัตย์ โสทิเตโหตุสัพพทา ขอความสุขขอความสำเร็จ จงเป็นของท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง ทุกหมู่เหล่าทุกท่าน จงทุกประการด้วยเทอญ